ที่สำคัญนะทุกคนนะ อันนี้เป็นสี Limited Edition ของเจ้าตัว อี พี ตัวพัดด้วยค่ะ จริงๆ อี พี เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ตัวก็จะมีตัว อี พี ธรรมดากับตัว อี พี Plus แต่คันนี้นะคะเป็นตัว อี พี Plus ที่เป็นสีแดง คนมองจากภาพด้านนอกจะมองว่าเอ๊ะ เอส ยู วี เนี่ยมันน่าจะนั่งสบายกว่า อี พี หรือเปล่า แต่โบจะบอกว่าต้องมานั่งท้าให้ลอง อี พี เป็นรถไฟฟ้าที่โบรู้สึกว่าถ้าโบเข้ามานั่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือบริเวณห้องผู้โดยสารแถวหลัง นั่งสบายกว่า เอส ยู วี ที่เป็นรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นเลยนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วทุกคนค่ะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะแล้วก็วิดีโอนี้เป็น rare item มาก ใครที่เห็นไวเห็นเร็วได้ก่อนประหยัดก่อนคุ้มก่อนแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะคะในบ้านเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาน้ำมันเนี่ยไม่มีลงเลยมีแต่เพิ่มทั้งนั้นเลยค่ะ และถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยที่เป็นคนที่ใช้รถวันหนึ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลแล้วคุณลองคูณค่าน้ำมันของคุณดูนะคะว่าคุณจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเท่าไหร่แล้ววันนี้ค่ะโบมีรถทางเลือกนะคะก็แน่นอนแหละบ้านเรานะคะตอนนี้ก็นะคะโด่งดังแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยในส่วนของค่ายรถยนต์ที่เป็น อี วี หรือว่ารถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่จะมีสักหนึ่งรุ่นนะคะวันนี้ที่โบจะนำมาเขาเรียกว่านำมารีวิวแล้วก็นำมาขายแหละนะคะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ rare item มากๆ นอกจากตัวรถเขาจะ rare item แล้วเพราะว่าวันนี้ถ้าคุณเดินเข้าไปที่ป้ายแดงแล้วคุณบอกว่าคุณต้องการซื้อรถรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีให้คุณซื้อแล้วค่ะ และจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยคือเจ้านี้เลยค่ะเป็นตัว MG EP Plus สีแดงแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นรายผลิตปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะว่าตอนนี้ อี พี Plus นะคะก็ไม่ได้มีผลิตแล้วในบ้านเราเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นรุ่นของ MG อี เอส กันแล้วค่ะ ซึ่ง MG อี เอส เนี่ยก็มัน เก้าแสน กว่าบาทนะคะและที่สำคัญนะทุกคนนะ อันนี้เป็นสี Limited Edition ของเจ้าตัว อี พี ตัวพัดด้วยค่ะ จริงๆ อี พี เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ตัวก็จะมีตัว อี พี ธรรมดากับตัว อี พี Plus แต่คันนี้นะคะเป็นตัว อี พี Plus ที่เป็นสีแดง จุดสังเกตหลักๆเลยค่ะว่าอะไรเอ่ยที่บ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะเป็น อี พี Plus ก็แน่นอนมองรูปลักษณ์ด้านนอกและภายนอกก็จะคล้ายกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่จะบอกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวพัดก็คือในส่วนของ rack หรือว่าราวหลังคานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่เอาจะเอาไปขนของทำแคมปิ้งอันนี้คือเหมาะมาก ข้อดีของรถไฟฟ้านะทุกคนนะวันนี้ถ้าคุณเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งปกติถ้าเป็นรถน้ำมันนะคะเมื่อคุณสตาร์ทรถคุณจะต้องสตาร์ทรถเอาไว้เลยแอร์หรือว่าน้ำยาแอร์มันถึงจะทำงานหรือว่าระบบ เอ ซี ถึงจะทำงานแอร์ถึงจะเย็นถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องสตาร์ทรถไว้และคุณจะต้องเจอค่าน้ำมันเท่าไหร่ไม่รู้แหละไหนจะมลพิษอะไรต่างๆอีกแต่รถไฟฟ้าค่ะไม่มีมลพิษนะคะทุกคนค่ะคุณสามารถนะที่จะดับรถนะคะแล้วก็เปิดแอร์นะทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะแอร์ของคุณก็จะทำงานเย็นแบบปกติเลยค่ะและนี่นะคะก็แน่นอนตัวรถไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายค่ะเพราะว่านะคะสวยใหม่กริบๆแบบนี้เลยเดี๋ยวโบพามาเข้าไปดูด้านในก่อนกันก่อนเลยนะคะนี่ค่ะพลาสติกที่เบาะยังไม่ได้แกะพลาสติกซีลยังไม่ได้แกะตัวนี้ต้องบอกว่าประกัน warranty ศูนย์นะคะและเริ่มนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก จำไม่ผิดนะคะและฟังไม่ผิดคันนี้นะคะประกันต่อหนึ่งเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก warranty ศูนย์นะคะสี่ปีเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่น โลค่ะนะคะทุกคนค่ะตัวรถนะคะก็เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า เช่นเดียวกัน และรวมไปถึงประกันแบตเตอรี่โดยศูนย์ เอ็ม จี Thailand นะคะก็แปดปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น โลก็เริ่มนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ส สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกเช่นกัน และอีกหนึ่งข้อดีของ อี พี ค่ะ คันนี้เนี่ยใครจะซื้อไปใช้เองก็ได้ แต่จริงๆโบจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นทั้งรถใช้งานแล้วก็เป็นทั้งรถทำมาหากินได้ด้วยค่ะ เพราะลูกค้าโบนะคะมาซื้อ อี พี กับโบส่วนใหญ่แล้วนะคะร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้งานด้วย เพราะว่าเวลาเขาไปทำงานเนี่ยมันก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว บางคนจ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่วันนี้นะคะเจ้าตัวนี้สามารถสร้างเงินได้ด้วยนอกจากเขาจะ save ค่าน้ำมันนะเขายังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของเขาได้อีกด้วยค่ะ คันนี้นะสามารถนำไปลงทะเบียนนะคะขับ Grab ได้ทั้งสอง Grab เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Grab อี วี หรือว่าเป็น Grab Premium ก็ได้เช่นกันนะสำหรับตัว อี พี Plus ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าประโยชน์เขามีมากมายเลยค่ะใครที่นะคะเป็นสายไดกอล์ฟอ่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าโบมีรถไฟฟ้าหลายยี่ห้อมากๆเลย และลูกค้าโบก็พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วด้วยค่ะว่าวันนั้นลูกค้าโบมาถึงเลยปุ๊บไปดูรุ่นไหนมาแบรนด์ไหนมาป้ายแดงก็แล้วแต่ไม่ซื้อสักทีมีเงินสดด้วยนะ ถามว่าทำไมไม่ซื้อลูกค้าบอกว่ามันไม่สามารถวางถุงกอล์ฟได้คืออย่างนี้ถ้าทุกรุ่นเนี่ยวางถุงกอล์ฟในแนวนอนเนี่ยถ้าคุณพับบอกไปวางได้แน่นอนแต่ อี พี Plus เป็นตัวเดียวที่สามารถวางถุงกอล์ฟแนวขวางได้แบบพอดีเป๊ะเลย ไม่เชื่อท้าให้ลองนะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเป็นคนชอบไดกอล์ฟอยากจะวางถุงกอล์ฟปกติต้องไปรถกระบะนะคะต้องไปแบบว่าอะไรรถที่มันใหญ่ๆอันนี้ อี พี Plus ทำได้ค่ะ แล้วบอกเขาก็สามารถพับแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ หกสิบ สี่สิบ เรียบนะ แต่โบก็มองว่ามันสามารถที่จะหาแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลองแล้วคุณก็สามารถเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งได้เลยเพราะเหมือนที่โบแจ้งไปแต่แรกแล้วว่าคันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนะคะทุกคนดับรถนะคะรอในรถได้และเมื่อคุณไปถึงจุดชาร์จนะคะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งรอใน Amazon หรือในอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะดับรถแล้วก็เปิดแอร์แล้วก็รอจนกว่ามันจะชาร์จเสร็จทำงงทำงานได้ในรถคันนี้คันเดียวเลย ซึ่งโบบอกเลยว่ามันคุ้มมากเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูที่บริเวณภายในของห้องผู้โดยสารคันนี้กันดีกว่านะว่ามันจะมีออปชั่นมีลูกเล่นอะไรไหมแล้วเลขไมล์เท่าไหร่แต่ที่สำคัญโปรโมชั่นคันนี้อยู่ที่ท้ายคลิปจริงๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่ก็คือภายในของเจ้าตัว MG EP Plus ทุกคนโบจะบอกแบบนี้ หลายคนเลยเวลามาที่เต็นท์โบเนี่ยโบจะมีรถไฟฟ้าหลากหลายรุ่นใช่ป่ะแล้วทุกคนก็จะลองมานั่งดูหลายคนมองจากภาพด้านนอกจะมองว่าเอ๊ะ เอส ยู วี เนี่ยมันน่าจะนั่งสบายกว่า อี พี หรือเปล่าแต่โบจะบอกว่าต้องมานั่งท้าให้ลอง อี พี เป็นรถไฟฟ้าที่โบรู้สึกว่าถ้าโบเข้ามานั่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือบริเวณห้องผู้โดยสารแถวหลังนั่งสบายกว่า เอส ยู วี ที่เป็นรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นเลยนะทุกคนนะอ่ะโอเคสำหรับภายในมีอะไรบ้างแน่นอนค่ะตัวนี้เป็นตัว plus นะคะก็มีข้อแตกต่างนะคะอยู่ประมาณสามอย่างเนาะระหว่าง อี พี Plus กับธรรมดานะก็อย่างแรกเลยแหลกหลังคาด้านนอกก็รู้แล้วอย่างที่สองนะคะด้านในเนี่ยนะคะก็สิ่งที่แตกต่างนะอันนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมากนักเพราะเขาจะมีตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เฉพาะตัว Plus นะคะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ที่มันเป็นความว่าคำว่า Plus ของเขาเองค่ะเขาข้างในก็มีให้ให้คุณเลือกมากมายนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่สี่สิบสี่กิโลเมตรนะคะสี่สิบสี่เอ้ยโทษสี่สิบสี่กิโลเมตรถูกแล้วทุกคนค่ะนะกระจกข้างพับได้อะไรได้ปกติค่ะแล้วก็ บริเวณหน้าจอของเขานะคะก็สามารถมีฟังก์ชันที่ทำให้คุณเล่นได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth อะไรก็ตามแต่นะคะแล้วก็ในเรื่องของ Navi คันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่นะคะเห็นไหมคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะก็มีให้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะก็เป็นช่องนะที่เอาไว้เสียบนะคะก็แล้วแต่เลยว่าจะเสียบอะไรนะคะก็ตามการใช้งานเลยนะคะแอร์นะคะก็เป็นแอร์แบบนี้นะคะด้วยด้วยระบบของเขาอันนี้เป็นตัวเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์กลมๆแบบนี้นะคะก็จะมีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยนะถึงจะเป็นรถไฟฟ้าก็สามารถเลือกเป็นโหมดสปอร์ตได้เป็นโหมด eco ได้เป็นโหมดเป็นโหมด normal ได้แล้วแต่การใช้งานของเราเลยนะคะเบรกมือก็จะมีทั้งตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นั่นเองค่ะทุกคนคืออันนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า อี พี Plus เนี่ยเป็นรุ่นที่ rare item สำคัญวันนี้ซื้อที่ไหนให้ได้รถอย่างนี้ดีกว่าเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งจุดสังเกตสำหรับ อี พี และ อี พี Plus กันนะคะคือบริเวณด้านหน้านะคะตัวรถนะคะว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างอีกหนึ่งจุดไปดูกันเลยค่ะมาอีกถึงหนึ่งจุดสังเกตค่ะสำหรับตัวรถนะคะที่บ่งบอกว่าคันนี้เป็น อี พี Plus นะคะก็จะเป็นในส่วนของแผ่นปิดแบตเตอรี่หน้าเครื่องหรือว่ามอเตอร์หน้าเครื่องตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีมาให้นะสำหรับตัว อี พี Plus แต่จริงๆเนี่ยโบจะบอกว่านะคะความพิเศษของเจ้ารถคันนี้เลยก็คือในเรื่องของความคุ้มค่า เมื่อวันนี้ถ้าคุณได้ไปนะคุณจะสามารถประหยัดน้ำมันนะคะได้เขาเรียกว่าสี่เท่าของปกติที่คุณจ่ายอยู่เลย จะเล่าให้ฟังก่อนว่าโบเคยนำนะคะเจ้าตัวรถ MG EP ของทางเต็นท์นะคะไปหาลูกค้าที่ระยอง ไปกลับเนี่ยโบวัดระยะอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลนะคะถ้าเป็นรถน้ำมันนะโดยส่วนตัวเนี่ยนะเราใช้รถยนต์ขนาดเป็นดีเซลนะคะทุกคนก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแน่นอนแหละแต่ไม่รู้พันเท่าไหร่แล้วแต่ความเร็วที่คุณใช้ วันนั้นโบเอารถไฟฟ้าไปค่ะไปกับโบชาร์จไฟสองรอบนะคะรอบละประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยโบจ่ายค่าชาร์จไฟไปประมาณห้าร้อยบาทเท่านั้นกับระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าเจ้าตัว อี พี Plus วันนี้ไม่มีให้คุณซื้อแล้วนะในโชว์รูมป้ายแดง คุณอาจจะต้องไปเจอในส่วนของตัว เอ็ม จี อี เอส แล้วรอรถอีกนานเท่าไหร่ อันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวแล้วแต่ดวงของคุณด้วยค่ะ แต่วันนี้ค่ะโบมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยค่ะโบต้องบอกก่อนว่า MG EP Plus คันนี้นอกจากคุณจะได้ในเรื่องของความที่เป็น rare item คุณจะได้เรื่องของความประหยัดแล้ว คุณยังได้เรื่องของตัวที่เป็นตัวท็อปสุดและสีที่เป็น rare item ด้วยนะคะแล้ววันนี้โบมีดอกเบี้ยสุดพิเศษมาฝากค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของ อี พี Plus นี้รับโปรโมชั่นไปเลยค่ะ ออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ และยังได้ดอกเบี้ยพิเศษ เจ็ด ปี หรือนะคะ สองจุดเก้าเก้า ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครสนใจคันนี้ต้องบอกว่ามีคันเดียวและคันหน้าไม่รู้มีไหมนะคะบอกได้แค่ว่าไม่รู้มีไหมจริงๆ ใครสนใจคันนี้รีบโทรมารีบติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างเลยนะคะ เพราะวันนี้ดอกเบี้ยสุดพิเศษมากๆ ออกรถ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยดอกเบี้ย เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นสำหรับวันนี้โบแล้วก็ อี พี Plus คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ใครได้ไปครอบครองก่อนรับประกันว่าคุ้มอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ